สวัสดีตอนเช้านะคะ ไม่ดูเช้าเที่ยงนะคะ เพราะว่าออนทำเพิ่งทำเพิ่งซักผ้าเสร็จนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดห้องเสร็จนะคะอ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะจองปาร์ตี้กับออนนะคะ อยากจะให้ออนไปจัดปาร์ตี้ที่บ้านให้ อยากอ่ากติกาง่ายๆค่ะว่าทำอยากจัดปาร์ตี้ซีซั่นความงามทำยังไงกติกาของออนง่ายๆค่ะ แค่คุณเชิญแขกของคุณมาที่บ้านของคุณนะคะ ใช้เวลาแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เชิญแขกของคุณมาประมาณ หกถึงเจ็ด คนค่ะอ่าแค่นั้นค่ะ ออนก็จะจัดการอ่ามาซีซั่นความมีชีวิตชีวากันค่ะ ออนมีผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในตลาดโลกมานำเสนอแก่แขกของคุณ จากนั้นคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ และก็จะได้ของขวัญจากเราสุดเซอร์ไพรส์เลยค่ะกติกาง่ายๆนะคะ ก็แค่ทำตามกติกาและก็ทักมาอยากจะไทซีซั่นความงาม อยากจะให้ออนไปที่บ้านของคุณอาจองมาได้วันนี้ค่ะ เดี๋ยวออนจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะออนจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ แล้วก็โทรหาออนได้เลยค่ะ บอกว่าอยากจะซีซั่นความงามปาร์ตี้เล็กๆที่บ้าน โอเคค่ะ ออนจัดให้ค่ะ ออนไปทุกที่ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ทักออนมานะคะ ทักออนมานะ